อันนี้แม่ไปที่งานแล้วไม่มีเก้าอี้แล้วก็แดดร้อน
ไปไปเถอะ
มานี่ก่อน
อะไรนะ
อยู่ที่ราชบุรีนะ เป็นรีสอร์ทด้วยค่ะแม่จ๋า
อ้าวตกลงเป็นรีสอร์ทหรือเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ย
นี่ไงมันเขียนป้ายรีสอร์ทเนี่ย
โอ้เนี่ยข้างบนพอนั่ง
ไปนาฮัทรีสอร์ทเรามาผิดที่หรือเปล่า
สองสอง
นี่เขาออกแบบสวย เนาะร้านอาหารก็เป็นวงกลมเลยค่ะเนี่ยมะพร้าวดกดก ขอชมวิวก่อน มีห้องพักด้วยค่ะ อยู่ริมน้ำด้วยนะคะ ที่ร้านนะคะ สวยมากเลยค่ะ โอ้โห ร้านนะคะเดิน ว่าตรงนี้ลมเย็น เหมือนเราอยู่โรงแรมเลยค่ะหรูมาก เหมือนอยู่เซ็นทรัลเลย